หวัดดีจ้า
สวัสดีครับ
จ้าเนาะจ้าเนาะ
ครับสบายอยู่
อืมหมานบ่ว่าหันโศกหมานบ่
เฮ้ยเจ้ามือ
อืม ซื้อตัวใดก็บ่ได้ซื้อตัวนั้นก็บ่ได้แล้วเด้ มาเด็ดมาดังแฮงอีกแล้ว
โอ้ก็จักแต่เด้อบ่รู้คือกันล่ะว่าตัวใดดังตัวใดอัน
อืม จ้า
เอา
เอ้า
ว่าไปแล้ว
จ้าจ้างวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ดจ้า
งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกเจ็ด
จ้า
เลข บนบ่สามตัวบน
จ้า จ้าบนจ้า
เอา หนึ่งสี่เก้า
หนึ่งสี่เก้า
ครับ แล้วก็ แปดเก้า
แปดเก้า
แปดศูนย์
แปดศูนย์
แปดห้า
แปดห้า
ครับ เนี่ยล่ะตัดตัดเลนน้ำได้อันหนึ่งสี่เก้าก็ได้
หนึ่งหนึ่งสี่เก้านี่ก็ตัดเหรียญน้ำเนาะสี่เก้าเก้าสี่ไปจั่งสั่นเนาะจ้า
ครับครับ
อืมค่ะ
ให้วิ่งบ่วิ่งซี่ข้างบน
วิ่งสี่จ้า
ครับ แล้วข้างล่างก็ วิ่งเก้า
ข้างล่างวิ่งเก้าจ้ะ
วิ่งเก้าแล้วก็ อันสองตัวกับแปดเก้า
แปดเก้า
แปดเก้าแปดศูนย์
แปดศูนย์
ครับ เท่านั้นแหละให้แค่สองหางให้หลายหลายเดี๋ยวก็ซื้อน้ำเมื่อไหว
<laughs> สองหางแค่นี้โอ้ยงวดนี้เลขน้อย
ครับครับให้สำนี่แหละบ่อยากให้หลายดอก
จ้าจ้าจ้า
แล้วก็ เออเลขดับบอก
เลข
เลขดับก็ สี่สาม
จ้า เลขดับสี่สาม
สี่สาม สี่แปด
สี่แปด
ศูนย์
ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
หนึ่ง เนี่ยหนึ่งศูนย์ อันนี้ดับได้ทั้งล่างทั้งบนเด้อบัดนี้
ดับบนล่าง
ดับน้ำกัน
จ้าเอ้าสามหางหนึ่งติจ้า
ดับสามหางนั่นล่ะ
สี่สามสี่แปดแล้วก็หนึ่งศูนย์เนาะเลขดับเนาะ
ครับ
อืมงวดนี้เลขดับหน่อย
ดับหน่อยตัวมันจะเฮ็ดหลายๆตัวก็ได้แต่มันใช้เวลาโดน
อืมโอ้ยแปดเก้าเก้าแปดนี่ซื้อได้บ่เนาะดังแฮงได้แปดเก้ากับแปดหกนี่
ดังอยู่บ่
ดังคักจ้า
โอ้ยเฮ็ดจังไดล่ะ
<laughs> เอาซื้อรถเปียงค่ามันมา ถ้าแม่นว่ามักก็ได้คันบ่มักก็ซื้อแปดศูนย์พี่ตัวบ่ดัง
เออ
สิซื้อ
เนาะ
เออแปดศูนย์
เออแปดศูนย์ แปดแปดเก้าซื้อบ่ได้ก็ซื้อแปดศูนย์เอา
จ้า จ้าแต่ว่าก็ล่างก็เด่นเก้าแม่นบ่จ้า
เอ่อล่างหนึ่งเก้าที่ตั้งบอก
บ่ดังล่างเน็ตอันวิ่งไปที่เก้าแม่นบ่จ้า
วิ่งเก้าวิ่งเก้า
อืมบนก็วิ่งไปที่สี่
นั่นแหละบนวิ่งสี่ข้างบนเดินตัวเน้นสี่เก้าข้างล่างตัวเน้นแปดเก้า
อืม จ้าอ๋อเน้นบนสี่เก้าข้างล่างแปดเก้า
ล่างตัวเน้น
อันก็ซื้อแม่นบ่
อ่าล่างเน้นแปดเก้า
อันซื้อบ่แปดเก้านี่อันก็ซื้อ
อ่าซื้อไปรถเครื่องเดียวก็เอา
อืมเครื่องก็เอา
ซื้อไปรถ
งวดว่างานเห็นบ่เก้าห้าห้าเก้าก็อันเด้ดังก็ยังออกเก้าห้าห้าเก้า
ครับ นี่โบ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 คิดเลยว่ามันจะตรงกับเลขตังเขา
อื
มันตรง
ม
โบโบรู้ได้ว่ามันตรงกับเลขตัง
จ้าจ่ายเครื่องก็เอาซื้อโลดค่ามันออกเนาะวัดดวง
ครับ
ค่าแม่นค่าได้ทุนคืน
ครับ ครับ
จ้า
เอ่อสุดท้ายก็ขอ
จ้าเช่นกัน
ครับ
ดูแลสุขภาพเฮงๆรวยๆปังๆจ้า
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีจ้า ค่ะเดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขจากอกระชายดำให้ฟังอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะเพิ่นฟ้าวไปเฮ็ดงานจ้ะ ก็เพิ่นฟ้าวก็เลยได้อัดเสียงส่ำนี้เนาะจ้ะแต่สาวบ้านนาจะมาเน้น มาเว้าสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งแล้วก็เปรียบเทียบงวดเก่ากับงวดใหม่ให้เบิ่งนำจ้า ในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมหกเจ็ด ทางออกระชายดำให้มาวิ่งบนฟันไปที่สี่สามตัวไปที่เม็ดเดียวหนึ่งสี่เก้า หนึ่งสี่เก้าให้ตัดเหรียญน้ำเด้อค่ะสี่เก้าเก้าสี่กลับไปกลับมาน้ำจ้า เพิ่นให้มาสี่เก้าเนาะค่ะเลขบนเนาะสี่เก้า แปดเก้า แปดศูนย์แล้วก็แปดห้า เพิ่นฟันให้บนมานี่เพิ่นฟันให้สี่เก้ากับแปดเก้าเด้อค่ะ เพิ่นว่าแปดเก้านี่อันก็ให้ซื้อทิ้งไว้จ้าพี่น้อง เพิ่นมั่นใจเลขแปดเก้าเก้าแปด ดังแฮงเด้อค่ะเลขชุดนี้กะพิจารณาเบิ่งสำหรับเลขล่างเพิ่นฟันให้เก้าตัวเดียวโคโลเม็ดเดียว จับคู่ไปให้ที่แปดเก้าเม็ดเดียวเพิ่นก็มั่นใจว่าแปดเก้านี่จะลงล่าง เพิ่นให้มาเลขล่างมีสองหางเด้อค่ะแปดเก้ากับแปดศูนย์จ้า สำหรับเลขดับบนล่างเพิ่นให้มาแค่สามคู่ดับบนล่างนี่มีสี่สาม สี่แปดแล้วก็หนึ่งศูนย์แค่นั้นจ้า ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะตัวเลขน่าลงทุนแล้วก็ตัวเลขดับเบิ่งให้เข้าใจนำจ้า ถือว่าเลขแปดเก้าเก้าแปดกับแปดหกหกแปดพี่น้องเอ้ยดังโพดโพบักโง่บักเขียบหาแผงใดกะบ่มี สาวนาคิดว่านะคะมุดขี้ดินแก่นบ่ได้แท้แน่นอนจ้า คิดว่าซื้อบ่ได้ดอกจ้า อาจจะเข้าโครงการคนละครึ่งหรือว่าจะซื้อบ่ได้เลยก็ได้ มันดังโพดจ้า ดังชนกันหลายอาจารย์หลายสำนักสำหรับเลขแปดเก้าเก้าแปดกับแปดหกหกแปด แต่ว่าหวยสัญจรเด้พี่น้องอีหยังก็เป็นไปได้ทุกคลิปทุกวิดีโอ สาวบ้านนากะยังย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง เป็นสูตรหวยคำนวณจ้า หรือผู้ใดมีตัวเลขความฝันเด็ดๆดีๆดังๆ ผู้ใดฝันใดก็อย่าลืมแบ่งปันเด้อค่ะเม้นใต้คลิป มาเว้ามาฝากมาตอนเนาะค่ะ จอมือจอวินละจ้ามื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดแล้ว เดือนนี้มียี่สิบเก้ามื้อค่ะ เลขก็เลยออกไว้แน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง เอาค่ะ มาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ฟังให้จบฟังให้เข้าใจค่ะ ฝากแชร์นำเด้อค่ะ เอาในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาบนาก็ขอให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเฮงปังดังรวยสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองท้องไหลเข้า สาธุสาธุคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีค่ะ